สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pattaya City News ค่ะ การรายงานข่าวสารจากเมืองพัทยา มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ โรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยา เตรียมพร้อมนำร่องเป็นโรงเรียนต้นแบบ คุณภาพระดับโลก ภายใต้แผนการปฏิรูปประเทศค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายปรเมศงามพิเชษฐ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในฐานะผู้ร่วมผลักดันในการต้อนรับ ศาสตราจารย์ นายแพทย์นิธิมหานนท์ ประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ พร้อมคณะกรรมการในโอกาสที่เดินทางมาศึกษาดูงาน และร่วมหารือประเด็นเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาของเมืองพัทยา และการพัฒนาโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยา ให้เป็นต้นแบบตามแนวการปฏิรูปประเทศให้เป็นรูปธรรม ตามที่ได้มีการประกาศราชกิจจานุเบกษา เรื่องการประกาศแผนการปฏิรูปประเทศ ฉบับปรับปรุง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำใช้แผนการปฏิรูปประเทศ ฉบับปรับปรุงทั้ง สิบสาม ด้าน ซึ่งมีแผนการปฏิรูปประเทศด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์โดยหนึ่งในวิธีการดำเนินการปฏิรูปที่สำคัญ คือการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบที่มีคุณภาพระดับโลก และเหนือระดับสากล ที่มีลักษณะพิเศษตามบริบทของพื้นที่ ทั้งนี้จากการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีมติเห็นชอบ นำร่องในการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบ ที่โรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยาเป็นแห่งแรกมีนายพูนศักดิ์พงษ์พิพัฒน์วัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียน โดยกำหนดให้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานดังกล่าว เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมตามบริบทของพื้นที่ ซึ่งเมืองพัทยามีความพร้อมที่จะเดินหน้าพัฒนาและยกระดับคุณภาพ การเรียนการสอนของท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพ มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ซึ่งมีการวางรากฐานที่ดีและมั่นคง เรื่องการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เมืองพัทยาได้ให้ความสำคัญมาโดยตลอด ในเวลาต่อมาคณะกรรมการได้เดินทางไปเยี่ยมชมโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยา เพื่อศึกษาดูงานและเก็บข้อมูลก่อนผลักดันให้เกิดการพัฒนาตามแผนการปฏิรูปประเทศต่อไปค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการร่วมกันขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาควบคู่ไปกับนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกค่ะที่มีการพัฒนาในแต่ละเสาหลักอย่างเป็นองค์รวมด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะได้มีการประชุมชี้แจงการรับฟังความคิดเห็นถึงมาตรการแนวทางในการใช้พื้นที่ชายหาดพัทยาและพื้นที่ชายหาดจอมเทียนค่ะ ที่ห้องประชุมทัพยาศาลาว่าการเมืองพัทยาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด และ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานายมโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานประชุมชี้แจงและรับฟังความคิดเห็นมาตรการแนวทางในการใช้พื้นที่ชายหาด ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมชี้แจงโดยได้จัดประชุมเป็นจำนวนสองวันคือวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นการประชุมของผู้ประกอบการร่มเตียงชายหาดพัทยาและวันที่ สิบเก้า มีนาคมเป็นการประชุมผู้ประกอบการร่มเตียงชายหาดจอมเทียน หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายลงได้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนตามชายหาดเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เมืองพัทยาจึงได้เชิญผู้ประกอบการร่มเตียงชายหาดพัทยาและชายหาดจอมเทียนเข้ารับฟังความคิดเห็นมาตรการแนวทางในการใช้พื้นที่ชายหาด เพื่อถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันและร่วมกันเป็นหูเป็นตาคอยดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวให้รับประทานอาหารทะเลที่สดสะอาดและแจ้งเบาะแสหากพบเห็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง โดยเน้นย้ำให้รักษาและถือปฏิบัติมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อร่วมกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองพัทยาอีกทางหนึ่งด้วย ค่ะร่วมกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองพัทยากันนะคะเรามาต่อกันที่ข่าวดีๆอีกข่าวค่ะเมืองพัทยาขอเชิญผู้ที่สนใจร่วมประมูลทรัพย์สินหลุดจำนำของสถานธนานุบาลเมืองพัทยาได้ทุกวันเสาร์สัปดาห์แรกของเดือนค่ะ ด้วยสถานธนานุบาลเมืองพัทยาซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของสังกัดเมืองพัทยาซึ่งตั้งอยู่บริเวณซอยหกยศศักดิ์เปิดให้บริการแก่ประชาชนด้วยการรับจำนำสิ่งของต่างๆโดยคิดดอกเบี้ยในอัตราที่ต่ำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาไม่พักกลางวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยจะมีการจำหน่ายทรัพย์สินหลุดจำนำทุกวันเสาร์สัปดาห์แรกของเดือนและในวันเสาร์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีการจำหน่ายทรัพย์สินที่หลุดจำนำซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของสถานธนานุบาลเมืองพัทยาจำนวน สามสิบหก รายการเป็นทรัพย์สินหลุดจำนำตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมประมูลทรัพย์สินหลุดจำนำได้ที่บริเวณด้านหน้าอาคารสถานธนานุบาลเมืองพัทยาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และทั้งหมดนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์จากเมืองพัทยา ท่านสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของเมืองพัทยา ได้ทางแฟนเพจ Facebook PR Pattaya หากมีความประสงค์ต้องการแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ สามารถแจ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พัทยา ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือพัทยา Contact Center หนึ่งสามสามเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ดิฉัน นางสาวณชาไตรพิพัฒน์ ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์รายงาน